คุณผู้ชมคะวันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศชมบ้านสวยๆในย่านสมุทรปราการกันบ้างค่ะกับโครงการ The Color Premium นะคะโครงการนี้ค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะเป็นโครงการที่เดินทางสะดวกมากๆเลยเพราะว่าอยู่ใกล้กับทางพิเศษบุรพาวิถีทางด่วนกาญจนาภิเษกค่ะรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะกับห้างใหญ่ๆมีทั้งโรบินสันนะคะอีเกียเมกะโฮมค่ะอยู่ใกล้กับเทสโก้โลตัสด้วยใกล้สนามบินสุวรรณภูมิพร้อมกับนะคะโรงพยาบาลพริ้นสุวรรณภูมิค่ะมีโรงเรียนนานาชาติแล้วก็หลากหลายสถานศึกษาใกล้เคียงค่ะและสำหรับนะคะภายในโครงการเองเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันไม่แพ้กันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่เครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกายค่ะให้กับลูกบ้านได้มาใช้บริการด้านหน้าระบบรักษาความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่รปภมีทั้งกล้อง ซี ซี ที วี ค่ะและเข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access แน่นหนามากๆเลยทีเดียวอีกหนึ่งอย่างที่ยิมชอบมากๆเลยกับบ้านหลังนี้นั่นก็คือเขาเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะแต่มีถึงสี่ห้องนอนค่ะรองรับสมาชิกได้เยอะและจอดรถด้านหน้าบ้านเนี่ยกับแปลนบ้านทุกหลังสองคันค่ะหมดปัญหาหายห่วงในเรื่องของที่จอดรถแน่นอนพูดแบบนี้แล้วอยากเห็นตัวบ้านแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วตามกันไปดูเลยค่ะตามมาเลย บ้านทีมพามาชมในวันนี้ค่ะอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าสี่ทับหนึ่งศูนย์สอง ค่ะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นมีถึงสี่ห้องนอนสองห้องน้ำกันเลยทีเดียวนะคะกับขนาดยี่สิบตารางวาจอดรถด้านหน้าบ้านได้ หนึ่งถึงสอง คันเลยค่ะไปดูด้านในกันเลยดีกว่าตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเดินเข้ามาภายในตัวบ้านจะพบกับห้องโถงขนาดกว้างลึกไปจนถึงด้านหลังสามารถที่จะแบ่งเป็นห้องต่างๆนะคะอาทิเช่นนะคะทำเป็นห้องนั่งเล่นมุมรับแขกก็ได้เพิ่มโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีและเดินเข้ามาทางฝั่งซ้ายมือค่ะจะพบกับห้องอเนกประสงค์นะคะใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกได้สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าห้องนอนสำหรับเด็กๆหรือใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการชมภาพยนตร์ต่างๆสามารถใช้เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะสำหรับห้องนั่งเล่นที่เป็นส่วนตัวภายในครอบครัวชมภาพยนตร์ได้เลยค่ะ ลึกเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะบริเวณด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ท่านเหลือพื้นที่กว้างๆเลยค่ะภายในบ้านเนี่ยยังมีห้องเก็บของใต้บันไดด้วยนะคะไว้เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดจัดระเบียบให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะมีหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันที่บริเวณชั้นหนึ่งพร้อมกับฝักบัวและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะต่อเติมพื้นและก็หลังคาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีการกั้นแยกห้องครัวได้อย่างเป็นสัดส่วน built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้บางส่วนค่ะและอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นมุมซักล้างได้ค่ะ ตามไปชมกันต่อที่บริเวณชั้นสองค่ะ ที่ชั้นสองเนี่ยมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องแรกที่พามาชมเป็น Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดเต็มพื้นที่หน้าบ้านเลยนะคะ ภายในห้องเนี่ยเรามีเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนค่ะ นั่นคือตัวเตียงและฟูกรวมถึงตู้เสื้อผ้าด้วย และสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ มีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ เชื่อมไปยังระเบียงข้างๆของตัวบ้าน เปิดรับลมชมวิวได้ดีนะคะ แล้วก็รับแสงจากธรรมชาติได้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีขนาดใกล้เคียงกันเลย สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตแบบ King Size เพิ่มตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งเข้ามาได้ค่ะ ดีไซน์ในแบบที่คุณชอบได้เลยนะคะ หรือสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่สมาชิกไม่เยอะ สามารถเลือกหนึ่งห้องนะคะ เป็น Walk-in Closet ก็ได้นะ เพราะว่าอยู่ติดกับตัวห้องน้ำส่วนกลาง และก็สามารถใช้เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะสำหรับมุมห้องพักห้องทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ ทั้งสองห้องมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์นะคะ ช่วยในเรื่องของการเปิดรับแสง รับลมจากธรรมชาติ และก็ประหยัดไฟประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะ บริเวณชั้นสองจะมีหนึ่งห้องน้ำแค่เป็นห้องน้ำส่วนกลางใช้ร่วมกัน มีห้องอาบน้ำนะคะ เป็นห้องกระจกแยกอาบน้ำเป็นสัดส่วนค่ะ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันเลย
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเดอะคัลเลอร์พรีเมียมบางนาวงแหวน เริ่มต้นบนถนนทางคู่ขนานบางนาตราด จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยมหาชัย ขับเข้าไปในซอยอีก หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก ห้าร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสวยถูกใจไหมคะ กับบ้านสวยๆในโครงการ The Color Premium ค่ะสำหรับท่านไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ ติดต่อหาเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ และอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตกับคลิปใหม่ๆ ที่เราจะพาทุกท่านไปชมบ้านสวยๆในจังหวัดต่างๆกันค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งช่องทางน้องใหม่ด้วยนะคะ ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยการดาวน์โหลดผ่านทางแอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ มีให้คุณได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์ หรือจะเป็นที่ดินเปล่าค่ะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ขออนุญาตนะคะลาไปก่อนค่ะ แอบเห็นข้างหลังเครื่องเล่นเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะออกกำลังกายกันสักหน่อยค่ะ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้าไปละ บ๊ายบาย